Nice.
ก็สวัสดีเด็กเล็กเด็กน้อยผู้ใหญ่คนแก่อายุพันปีหมื่นปี ก็ว่าไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะโดดเด่นไม่ว่าคุณจะแตกต่างช่องนี้TOPONYยินดีต้อนรับเสมอนะครับ นี่ผมจะมารีวิวบัญชีของผมว่าในเกม Drakness Rises เนี่ยของผมเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นตัว ตัวนักดาบนะของผมก็เลเวลหกสิบห้า แล้วก็ ค่าพลังทั้งหมด สิบห้าล้านสามแสนห้าหมื่นแปดพันแปดสิบสอง ซึ่งเป็นค่าพลังที่ถือว่าเยอะพอสมควรอยู่นะ ผมพูดในเกมนะถ้าคุณถ้าคุณผู้ชมคิดว่าแบบเอ้ยทำไม เล่นยากเปล่าอะไรเงี้ย ผมบอกเลยว่าเล่นง่ายมาก เกมนี้เป็นเกมที่แจกของเยอะมาก ดูระบบ อันนี้ก็เป็นระบบสุ่มของนะ อันนี้ก็ใช้ตังค์ นี่ก็ใช้เพชร นี่ใช้เพชรเอา นี่ก็ใช้เพชรเอานะครับ นี่เห็นไหมมีหลายอัน สามารถกดดูได้ หรือว่าของในเซตนี้ ถ้าเราสุ่มเราเรามีสิทธิ์ได้อันนี้ สามารถดูตัวละครเราได้นี่ตัวละครเรา นี่ กว่าผมเนี่ย นี่ของผมถือว่าโหดอยู่นะ ดู S บวกบวก S บวกบวก ของระดับสูงสุดตอนนี้คือระดับ L นะ คือมันอัปเดตมาใหม่ ตอนแรกสูงสุดคือ S บวกบวก แต่มันอัปเดตมาใหม่ คือสูงสุดคือระดับ L เราสามารถดูของต่างๆได้ตรงนี้นะ นี่กิมมัว เราสามารถเลื่อนดูได้ของทั้งหมดจะถูกสลักไว้ที่นี่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นของระดับ N D C B A S ถึง L เนี่ย มันจะสลักไว้มีอาวุธและชุดเกราะ เออ แล้วก็มีเครื่องประดับ มี costume อีก costume คือแบบชุดอะ สมมติเรามีชุดเกราะหลักอยู่แล้ว แล้วเราสามารถมี costume ได้อีก costume มันก็ยังจะบวก มันก็ยังจะช่วยค่าพลังเรา ดูเท่นะ สามารถใส่ได้เห็นไหม สามารถใส่ดูได้ว่าเออ มันจะเป็นแบบนี้นะ ในชุดเติมเหมือนชุดเติมเลยวะ เกมนี้เล่นง่ายนะท่านผู้ชม แบบมันแจกเยอะมาก อันนี้ก็เป็นตัว นักดาบของผม แล้วก็นั้นผมจะอธิบายระบบต่างๆให้นะ เผื่อใครที่อยากเล่น เกมชื่อ Drakness Rises นะ นี่ อ่า นี่คือ พี วี อี นี่คือ อันนี้คือหอคอยอนันต์ เราก็เริ่มตั้งแต่หนึ่ง ตั้งแต่หอคอยอันที่หนึ่งเลย นี่ พอเริ่มแรกมันจะให้ขึ้น ให้เล่นตั้งแต่หอคอยอันที่หนึ่ง ยาวไปเรื่อยๆ สุดถึงสองร้อยมั้งหรืออะไรนี่แหละ ผมก็ไม่แน่ใจนะ เนี่ยพอเล่นไปเรื่อยๆใช่ไหม มันก็จะมีรางวัลให้ชนะขึ้นไปเรื่อยๆ เราก็ถ้าเราชนะเราก็ได้รางวัลนี้ แล้วทุกๆ ทุกๆวันอะ พอถึง พอถึงเที่ยงคืนใช่ไหม มันก็จะรี เนี่ย มันก็จะรีปุ๊บ จะรีใหม่ เราก็สามารถกดเคลียร์ได้ทันทีนี่ กดตรงนี้นี่เห็นไหม มันจะมีขึ้นนะว่าเนี่ยเห็นไหม เหลืออีกเจ็ดนาที ตอนนี้ผมอัดเวลาประมาณ สี่ทุ่มห้าสาม ประมาณห้าทุ่มอ่ะ ห้าทุ่มมันก็รี มันจะรีทุกๆห้าทุ่มนะ อืม อันนี้ก็เป็นหอคอยอานันต์ อันนี้ก็เป็นส่วนของ dungeon ประจำวัน อันนี้ทุกๆวันมันจะมีให้นะ คือไอ้ของหินพวกเนี้ย หินพวกนี้มันจะเอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์ต่างๆ สมมุติของเราอยู่ระดับระดับ อ่า ระดับ A ใช่ไหม ถ้าเรามีอุปกรณ์อัปเกรดปุ๊บ อุปกรณ์นั้นก็จะกลายเป็นระดับ S เลย เออ ประมาณนี้ มันจะอัปเกรดไปอีกขั้นนึง ถือว่าสำคัญอยู่ อันนี้ก็เป็น dungeon ทองนะ dungeon ทองผมว่าอันนี้วันนึงมันก็จะสามารถเคลียร์ได้สองครั้ง แล้วก็ดูจำนวนเงินเห็นไหม จำนวนเงินของมัน เจ็ดแสน แปดแสน แต่ตอนแรกไม่ใช่มาพอเริ่มเกมปุ๊บมันจะมาถึงนี่ได้เลยนะ มันต้องเริ่มตั้งแต่ที่หนึ่งแสนก่อน เออ และหลักๆเลย คือเราต้องเล่นไอ้นี่นี่คือการผจญภัยกับเนื้อเรื่องหลัก การผจญภัยก็คือเราต้องเคลียร์ด่าน สมมติเราก็ต้องเคลียร์ด่านเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนี่ยเคลียร์ด่านแล้วก็ด่านสุดท้ายก็คือบอส เห็นไหม มีหลายด่าน มีความยากระดับง่ายปานกลาง ยากแล้วก็ยากมาก พอเราเล่นปุ๊บเราก็จะไปเนื้อเรื่อง อันนี้เรื่องเรื่องนี้สำคัญมาก นี่ หลายมาก เรื่องเรื่องหลายมาก เราต้องเคลียร์นะ ถ้าใครชอบแบบเกมที่มีเนื้อเรื่องเข้มข้นอ่ะ ผมว่าเกมเนี้ยตอบโจทย์เลย ดีมาก แล้วก็มีระบบ มีหลายระบบอ่ะ ถ้าผมอธิบายวันนี้มันเยอะอะ ก็คืออันนี้เป็นการโจมตี การโจมตีพวกบอส บอสมังกรเนี่ย อันนี้คือบอสนักดาบนะ นักดาบก็คือเนี่ย กิกันเทสเนี่ยคือมันจะ drop พวก มันจะ drop พวกของเกี่ยวกับเกี่ยวกับเอาไว้อัพดาบอ่ะ คือเอาไว้อัพดาบแบบ rune ใส่ดาบ แล้วก็พวกอุปกรณ์พวกเป็นน้ำยานี่มันคืออุปกรณ์เอาไว้อัพนะ น้ำยาคือเอาไว้อัพพวกอุปกรณ์ต่างๆนะ นี่ก็เป็นคาริโก้ คาริโก้ก็เป็นของพวก ของพวกประดับอ่ะ เออ ของพวกประดับ เอาไว้เป็นของพวกประดับเอาง่ายๆ ผมเป็นมังกรก็เป็นพวกชุดเกราะ เดี๋ยวผมจะไปให้ดูนะ ว่าตัวเราสามารถใส่อะไรได้บ้าง กดเข้าไปอุปกรณ์ได้เลย นี่อย่างแรกเลยเรามีดาบ อ่า ดาบ นี่ระดับ L นะสูงสุดเลยนะ แล้วก็ชุดเกราะ สร้อย แล้วก็มีต่างหูอีก เออ แล้วก็มีเข็มขัด หมวก มีผ้าคลุม แหวน นี่ก็เป็นเครื่องราง แล้วก็มีตาอีก เครื่องสำคัญว่าอันนี้คอตูม คอตูมมันก็แบ่งเป็นระดับนะ นี่เห็นไหม มีดาบเหมือนกัน มีดาบเหมือนกัน อันนี้สุดท้ายก็จะเป็นปีก มีเข่าด้วย ของตกแต่งหัว ของตกแต่งหัวก็เหมือนพวกอะไรแบบนี้ แล้วก็ตู้เสื้อผ้า นี่ตู้เสื้อผ้าเราก็นี่เห็นไหม ถ้าถามว่าเอามาจากไหนก็คือนี่ คือสมมติถ้าเรามีของใช่ไหม เรามีของเรากดสกัด เนี่ย ตั๋วสกัด เราต้องมีตั๋วสกัดนะ เราถึงสามารถสกัดของนี้ปุ๊บ แล้วก็จะไปอยู่ในตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้ามันเหมือนกับใส่ ใส่ทับไว้อีกที ใส่แบบให้เราแต่ง แต่งแบบไหนก็ได้ตามใจที่เราชอบอะไอ้สีนี้ตอนแรกสีผมไม่ใช่สีแบบนี้นะ เห็นไหม สังเกตปะ เพราะว่าชุดเกราะผมไม่ใช่สีนี้ใช่ไหม มันจะมีเกมนี้มันจะมีระบบ มีระบบมีระบบนี่ความงามเห็นไหมข้างล่างเนี่ยความงามเห็นไหมเลือกย้อมสี เราสามารถเลือกย้อมสีได้ของเราเนี่ยเราก็เลือกเอาเห็นไหม เห็นไหมอุปกรณ์ costume ตู้เสื้อผ้า ตู้เออตู้ผ้าไม่เกี่ยว นี่นี่อุปกรณ์เราก็สามารถเลือกได้นี่เรา จะกดช่องว่างตรงนี้นะเราสามารถเลือกได้เห็นไหม ได้สิ่งต่างๆเลือกได้ตามใจชอบแล้วก็มีแค่ตัวย้อมสีถ้าถ้าคุณบอกว่าตัวย้อมสีมันหายากเปล่า ง่ายมากคุณแค่เล่นไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวแม่งไอ้พวก quest พวกหาพวกเนี้ย แม่งมีให้รับอะไรเยอะแยะ เล่นแค่ไปแค่แป๊บเดียวนะเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวก็ปลดล็อก quest อะ quest นู่น quest นี่ quest นั่น แล้วก็มีมาดูส่วนของ skill นะ นี่ skill นี่นี่ skill ต่างๆ พอเรามี skill ใช่ไหมพอเราใช้ skill นั้นหมดแล้วศัตรูมันยังไม่ตายเราสามารถใช้ เหมือนมันเป็น combo อะ combo ของ skill นั้นอะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะนี่เห็นไหมอันนี้คือ combo ข้างหลังคือ combo นะ อันนี้คือโกดโกดคือมันจะเป็นยังไงเหมือนมันเป็นระบบของเกมอะ คือถ้าเราไปตี monster แบบเนี้ยแล้วถ้ามันมีมันจะมีหัวกะโหลก อันนี้ขึ้นอยู่ตรงจุดล่างๆอะเราสามารถกดได้เลยตัวนั้นก็จะตายเลยเลย ไอ้สีสีฟ้าก็จะเป็นของลูกกระจอกสีนี้ก็เป็นเหมือนรองบอสสีแดงคือบอส อัพไว้จะดีมากสูงสุดนี่สูงสุดมันจะเป็น ulti นะผมไม่รู้ว่าของพวกนี้มันจากไหนวะผมไม่ได้เซียนเกมขนาดนี้ผมแค่อยากทำเกมนี้เฉย ส่วนของร้านค้าก็อะไรผมผมอธิบายไม่ค่อยได้ค่อยเยอะนะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมอธิบายแค่อย่างที่ผม ที่ผมเข้าใจแล้วกัน อันนี้ก็เป็นส่วนของพวกไอ้ช่างตีเหล็กนี่ อันนี้มันจะรวมหมดเลยนะมีรวม รวมอุปกรณ์เยอะว่ะถ้าผมอธิบายนะอันนี้รับยาก่อน นี่ตัวผมก็ประมาณนี้นะเท่จัดอะค่าพลังสิบห้าล้านนะถือว่าเยอะอะแล้วจะมี พี วี พี อีกเยอะ มีแข่งจัดอันดับการต่อสู้ พี วี พี โอ้โหเยอะแยะ ผมไม่ค่อยได้เล่นนะ ผมเล่นแค่แบบชอบเล่นแบบ ยังไงอะอธิบายไม่ถูกเล่นฆ่าเวลา ผมชอบเล่นเกมนี้ไง อันนี้ผมจะเล่นให้ดูด่านหนึ่ง เกมมันก็จะประมาณนี้นะอันนี้จะเป็นโอ้โหระดับยากสุดเลยค่าพลัง มาผมได้ทำการเข้าเกมแล้วนี่เกมเราสามารถเดินบังคับได้ นี่ skill ต่างๆนะอันนี้คือตรงนี้คือแบบม้วนอะม้วนหลบอะเออ skill ปึ๊บเห็นไหมพอว่ามันไม่ตายเราก็สามารถใส่ skill combo ได้ ตุ้ม เราก็เล่นไป เดี๋ยวผมจะให้ดูนะถ้าโกรธถ้ามันจะขึ้นขึ้นค่าได้มันจะเป็นแบบไหนมันจะขึ้นหัวกะโหลกอุ้ยทำไม มันแรงจังวะ ไม่ค่อยแรง แป๊บเดียวเพิ่งจะตาย นี่เห็นไหมกะโหลกขึ้นละ กดปุ๊บ กดปุ๊บ คือมันจะแบบเหมือนค่าค่าอัตโนมัติอะ ค่าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะ มันจะมีเงื่อนไขของมันด้วยนะ เหมือนแบบฝั่งฝั่งพวก monster มันเสียเกาะเงี้ย เราก็สามารถเข้าไปแบบฆ่ามันได้ กระโหลกมันก็จะขึ้น หรืออะไรสักอย่างแหละ ใครถ้าผมพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เกมนี้เจาะลึกมาก แค่พอรู้เรื่อง เล่นเองไม่ได้ดูอะไรเลย นี่ขึ้นอีกแล้วกระโหลก ปึ๊บ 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 เห็นไหม ไปเรื่อยๆเลย ได้สูงสุดสามครั้งมั้ง ผมไม่รู้นะ ถ้าเวลสูงๆมันจะเพิ่มกี่ตัวหรือเปล่า แต่ของผม ผมที่ผมเล่นมาตลอดผมก็เห็นมีสาม นี่เรื่อยๆใช่ไหม เราก็เล่นฆ่า monster ไปเรื่อยๆ แล้วก็ทุกด่านมันจะมีบอสเป็นของด่านมัน แล้วก็ต้อง แล้วเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ ม้วน พอเวลาพวกมันจะโจมตีใช่ไหม เราสามารถม้วนหลบ skill ได้ เราจะเป็นเหมือนอมตะโชวีอะ มันสับเหมือน เหมือนมันหลบ skill อะ เดี๋ยวผมทำให้ดู ปุ๊บ เออ เมื่อกี้พลาดนะ โอ๊ย ผมพลาด อ่ะ เดี๋ยวผมใช้เพชรฟื้น ฟื้นคืนชีพมาเลย ที่ผมพลาดเพราะว่าค่าพลังผมน้อยกว่าด่าน ด่านมันก็จะมีบอกว่าค่าพลังเท่านี้ถึงจะเหมาะกับเท่านี้นะ ถ้าเราตายปุ๊บเราสามารถใช้เพชรของเราอะฟื้นคืนชีพตัวเรา พอเราฟื้นคืนชีพปุ๊บ skill ทุกอย่างมันจะรีกลับเป็นเหมือนเดิม โคตรโกงอะ ยิ่งใครมีเพชรเยอะนะยิ่งโกง และเพชรนะไม่ใช่หายากนะท่านผู้ชม เกมนี้คือแบบแจกชิบหายวายวอดอะ ผมยอมรับเลยเกมที่อะไรแจกเยอะขนาดนี้ แบบแจกเยอะจัดอะ แจกแบบไม่กลัวแบบคนจะไม่เล่นอะ เห็นแบบนี้คนมันก็เล่นนะ ไม่ใช่คนมันไม่เล่นนะ ไอตัว L นี่คือมัน มันเป็น skill ของ skill ของอาวุธผมนะ มันเป็น skill ของระดับสูงสุด ถ้าของระดับ L มันจะมี skill ของมัน แบบวิ่งเร็ว พอตี พอตีให้ครบ มันก็จะได้วิ่งเร็ว ตีครบก็จะตีเร็วบ้าง มันก็จะสุ่มไป แล้วเราสามารถเปลี่ยนได้ด้วย เปลี่ยนได้เราก็ต้องมีตั๋ว ตั๋วเปลี่ยน เกมนี้มันเจาะลึกอีกเยอะ ถ้าท่านผู้ชมลองเล่นก็ มันก็ดีนะ ผมก็แนะนำ มันก็เล่นฆ่าเวลาได้ดี มันเหมือนแบบตัวเราเงี้ย เอาตัวเราไปอัปเกรดเงี้ย มันสนุกดีสำหรับผมนะ มาพอเราเล่นไปเรื่อยๆ โหเชี่ยด่านนี้ยากจริง นี่เจอบอสแล้ว เห็นไหม ตุ้ม อันนี้ที่ของผมก็ใช้คือ ulti นะ ปุ้ม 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 skill combo ฟัน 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 เออ หนีก่อน ปึ้ม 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 อันนี้ที่ผมกดคือ มันเป็น skill ของระดับ S บวกบวก สูงกว่า S บวกบวก โอ๊ย ตายเลย ถ้าสูงกว่า S บวกบวก มันก็จะมี skill ของ skill ของแบบ ของอาวุธอะ เออ มันจะมี skill ของอาวุธ คือตอนแรกที่มาเราก็จะมีแค่สี่ สาม skill รวม รวม ulti ด้วยเป็นสี่ skill แต่ถ้าเรามีอาวุธ S บวกบวก แล้วเราก็หรือ A บวกบวก อะไรที่มันมีบวกสองตัว เราก็จะมีอาวุธนั้นเราก็จะมี skill นะ อ่า แล้วนี่ก็ทำการจบเป็นที่เรียบร้อย หนึ่งดาว คือถ้าคือถ้าสามดาวมันก็ต้องเลือดเราก็ห้ามต่ำกว่าครึ่งนึงของเรา แล้วก็ใช้เวลาใช้เวลาห้ามเกินสามนาที แต่ผมใช้เวลาเยอะไปไงเมื่อกี้ แล้วก็เลือดก็เหลือจิ๊ดเดียว ใช้เพชรไปต้องสองร้อยเพชรในการฟื้นคืนชีพต้องสองครั้ง ยากจัด นี่เห็นไหมด่านมันก็จะมีบอกแต่ละด่านว่าค่าพลังพลังที่มันแนะนำก็คือ สิบสี่ล้านห้าแสนสองหมื่น ของผมของผมมีแค่ สิบสามล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพันยี่สิบ ผมไม่เข้าใจว่าทำไมตรงนี้มันขึ้น สิบห้าล้านนะของผมอ่ะ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้อันนี้คือพวกนี้คือตั๋วนะ อันนี้ปึ๊บถ้าเรากดไปปุ๊บแล้วเรากดเล่นคือมันจะเพิ่มตังเราเห็นปะ เห็นเห็นสังเกตตรงนี้มันหมื่นสามนะ พอเราเพิ่มไปปุ๊บก็สองหมื่นเจ็ด เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นผลึกเนี่ยผลึกพวกนี้มันเป็นคริสตัลพวกเนี้ย คือถ้าเรากดไปปุ๊บ แต่ผมไม่มีไงเนี่ย ถ้าเรากดไปปุ๊บมันก็จะเพิ่มคริสตัล และนี้อันแรกนี้ก็คือถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะเพิ่มเวล อี เอ็กซ์ พี เนี่ย เออ แล้วเราจะมีตั๋วเคลียร์ด้วยนะ เดี๋ยวผมไปให้ดูตั๋วเคลียร์เป็นยังไง ตั๋วเคลียร์มัน ตั๋วเคลียร์แบบเหมือนเราสามารถเคลียร์ด่านนั้นได้เลยอะเนี่ย แบบนี้ไหม ตั๋วเคลียร์ปุ๊บ เคลียร์ห้าครั้ง เราก็จะได้ของละ เห็นปะ แล้วเราต้องดูด้วยนะ ตั๋วเคลียร์เราใช้เท่าไหร่เนี่ย ข้างล่างตัวน้อยๆเนี่ย แปดร้อยสามสิบสาม คือตั๋วเคลียร์ของผม แล้วเราไม่ใช่แค่ใช้ตั๋วเคลียร์นะ มันต้องใช้กุญแจด้วย เออ ไอ้ด่าน ไอ้ด่านที่เราจะต้องเล่นไปเรื่อยๆเนี่ย มันต้องใช้กุญแจในการเข้าเล่นนะ เหมือนเกมอื่นนะ ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะ ถ้าผมไม่ได้พูดอะไร เออ ก็ประมาณนี้ สมมติใช้ห้าครั้งใช่ไหม ด่านนี้ใช้ห้าอัน ก็ห้าคูณห้าก็ยี่สิบห้า ก็ใช้ไปยี่สิบห้าอัน เออ เห็นปะ เคลียร์ได้เร็วมาก ถ้าเรายิ่งกด ถ้ายิ่งมีพวกนี้นะ แล้วกดไปในตั๋วเคลียร์นะ ปุ๊บ มันสามารถปั๊มของได้เลยอะ แล้วไม่ต้องห่วงนะ มัน มันแจกเยอะ มันแจกบ่อย และพออ่ะ เมื่อกี้บอก พอเราได้คริสตัลแล้วมาทำอะไร นี่ เพิ่มเลเวล เห็นไหม มันก็คือคริสตัลเอามานี้ เอามาเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวละคร เหมือนแบบ เหมือนแบบร่างกายเราแบบ เห็นไหม โอกาสติดคี แอคแท็ก เออเนี่ย พวก เอช พี ทะลุ ดี ดีเฟส ที่อะไรเนี่ย เออ ขอไปในคำหยาบเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ พอ แล้วเกมนี้มันแจกหนักจริงๆนะ มันไม่ใช่แค่แจก แจกแบบสุรุ่ยสุร่ายอะ แบบมันแจกจริงๆอะ เออ เอาง่ายๆ แจกสุรุ่ยสุร่ายอะ แจก แจกจริงอะ เราสามารถเข้ามาล็อกอินได้ นี่เห็นไหม ดูที่ผมล็อกอินอะ แล้วท่านผู้ชม ถ้าใครเล่นนะ อันนี้ไหม วันที่ยี่ ถึงล็อกอินถึงวันที่ยี่สิบแปดน่ะ คิดดู ได้ของระดับ L แล้วของระดับสูงสุด แล้วของแบบระดับ L แบบมันเพิ่มเยอะมาก เพิ่มทีแบบค่าพลังเพิ่มทีละล้านอะ ล้านห้าเงี้ย และนี่มันเป็น อันนี้มันเพิ่งเข้ามานะ เนี่ยแจกอีกอะ แจกอะ เพิ่งเข้ามาแจกอีกอะ เดี๋ยวพออันนี้หมดไปเดี๋ยวมันก็แจกอีก เกมเหี้ยแจกเยอะชิบหาย แบบแจกเยอะจริง ดูดิ S บวกบวก โอ้เดี๋ยว S เดี๋ยวดูดิ ของอะ ของที่พวกนี้คือผมไม่ได้เติมอะไรเลยนะ เกมนี้ผมไม่เคยเติมเลย มันแจกอย่างเดียวนะ เกมเชี่ยเนี่ย แล้วคือ คือเกมมันก็จะมีอีเวนต์ให้ อีเวนต์ก็คือแบบถ้าเราทำตามของมัน นี่ อีเวนต์อย่างนี้คือ รวมพลนักตกปลา นี่รวมพลนักตกปลา อันนี้เรามันจะมี มันจะมีแบบเหมือนแบบเป็นเนี่ยเห็นไหม เป็นปราสาทเข้าไปตกปลา เดี๋ยวผมเข้าไปดู เอาง่ายๆมันเป็นอีเวนต์นะอันเนี้ย อันนี้นักล่าบอสคือ นักล่าบอสใช่ไหม เห็นข้างล่างไหม หนึ่งร้อยแต้มเคลียร์การโจมตี เคลียร์การโจมตีคืออะไรก็กดนี่เลย การโจมตีเห็นไหม นี่ การโจมตี คือได้ครั้งละร้อย พอเราเคลียร์ไปสามครั้งใช่ไหม ก็ได้สามร้อยแต้มแล้ว แล้วผม ผมมีอยู่เท่าไหร่ นี่ ผมมีก็นี่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผมมีอยู่พันร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ละ เพิ่มมาเป็นพันสี่ร้อยใช่ไหมเนี่ย ผมก็ได้ถึงไอ้นี่ละ แจกเยอะ เนี่ย แจกเยอะ และที่ผมบอกว่าอุปกรณ์สามารถเปลี่ยน skill ได้คือเนี่ย อุปกรณ์ระดับ L เนี่ย ต้องใช้ไอ้นี่ อันนี้คือเป็นตั๋ว ตั๋วเปลี่ยน skill ระดับ L เปลี่ยน skill คืออะไรของระดับ L เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะ เนี่ย พวกมีด พวกอาวุธอะระดับ L อะมันจะมี skill ของมันเห็นไหม skill นี้จะเป็น skill ของ S บวกบวก สูงกว่า S บวกบวกมันจะมี skill เอาง่ายๆเออ S บวกบวกอะอันเก่าเรื่องนี้ แต่อันนี้มันเป็น skill ของระดับ L ถ้าเราตีครบปุ๊บ ตีพวกเหมือนมันดูดเลือดเงี้ย พอตีครบปุ๊บมันก็จะ skill มันก็จะได้ เนี่ยสามารถกดเปลี่ยนได้เห็นไหม ได้ใช้สิบอันเลยนะ แต่ของผมพอตีปุ๊บจะวิ่งเร็วเลยแบบปื๊ดอย่างกับ The Flash อะเร็วจัด อ่า นี้ก็คร่าวๆนะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นของที่เก็บของ ที่เก็บของคือมันไม่ได้แค่เก็บของไอ้ตัวนี้นะ สมมติไอ้เกมเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้หลายตัว นี่ ตัวละครทั้งหมดสายทั้งหมดของเกมนี้มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก สาย คือบัญชีนี้เราสามารถเล่นได้หกสาย แล้วไอ้หกสายเนี่ยมันก็ลิงก์ ลิงก์ร่วมกันใช้กระเป๋าร่วมกัน คือทั้งเนี่ยกระเป๋าคือทั้งหมดที่ผมเลื่อนอยู่เนี่ย คือไอ้หก ไอ้หกตัวเนี้ยก็สามารถใช้ได้ อ่ะ ไอ้ตัวนี้ผม อ่ะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อ่ะ เห็นไหม กดเปลี่ยนปุ๊บ เปลี่ยน ปุ๊บ แล้วเข้าที่กระเป๋า เห็นปะ นี่ ก็ใช้ได้เหมือนกัน มันเป็นกระเป๋ารวมกัน คือสมมติถ้า ถ้าของตัวนี้มีดีแล้ว ไอ้ตัวอื่นยังไม่มี เราสามารถปุ๊บเก็บไว้ในกระเป๋านี้ และไอ้ตัว แล้วก็เข้าตัวอื่น แล้วก็ใช้ตัวนั้นได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะ ที่ผม ที่ผมได้ตังค์เยอะนี่คือ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ที่ผมตังค์เยอะนะ คือผมไปทำอีเวนต์ เฮ้ย กดไม่ติด โอ้ย โทรศัพท์ เออ ผมไปทำอีเวนต์ตกปลามานะ นี่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ละ อีเวนต์ตกปลานี่ เดี๋ยวผมจะเปิดคลิปให้ดู เดี๋ยวผมจะให้ดู มันได้เยอะมาก ก็คือปุ๊บถ้าเราตกปลาได้ใช่ไหม เราก็จะได้เงินเท่านี้ เราจะได้เออเราจะได้เงิน เปิดปุ๊บได้โคตรเยอะ มันจะสุ่มนะ มันไม่ได้แบบได้ถาวร ไม่ มันไม่ได้แบบ ตีนะว่าเราได้ได้เท่านี้ แต่มันแค่สุ่มเอา รับของก่อน เพลินมากแบบถ้าใครเล่นเกมนี้นะ เล่นไปเรื่อยๆแบบอัพของตัวละครตัวเอง เพลินอะเล่นแป๊บเดียวเที่ยวหมดวัน เพลินจัด ถ้าใครชอบเล่นเกมแบบแบบนี้นะแบบของแจกเยอะของเทพ ของแล้วของมันเท่ด้วยนะดูชุดเกราะผม เท่ปะ ชุดเกราะผมไม่ใช่เล่นๆนะระดับ L นะนี่อาวุธระดับ L แล้วผมหัวร้อนมากเลยตัวเชี่ยเนี่ยผมเสียผมเสีย ผมเสียไอ้ S บวกบวกอ่ะมันต้องใช้ S บวกบวกอ่ะ กับ S บวกบวกอ่ะเลเวลตันสองอันอ่ะมารวมกัน คือเกมเนี้ยคือเกมเนี้ยมันจะแบ่งระดับอาวุธใช่ไหมนี่ผมจะให้ดูมันจะแบ่งระดับอาวุธ นี่คือระดับ N D C B A S L แล้วตั้งแต่ระดับ A อ่ะแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ระดับ B เอาง่ายๆตั้งแต่ระดับ B มันจะมี B บวก B บวกแล้วก็มีไอ้พวกที่มันไอ้พวกที่แบบระดับมันจะมีบวกคือมันจะดีกว่าระดับนั้นแล้วถ้าเออใช่ไหม เออมันจะดีกว่าระดับนั้นแต่ A บวกมันก็จะมีมันก็มีระดับ D เห็นไหมมันจะมี A บวกแล้วก็ A บวกบวกสองตัวอ่าแล้วก็มี S บวก S บวกแล้วก็ S บวกบวกสองตัวแล้วก็ไประดับ L คือระดับ L สูงสุดระดับ L มันเพิ่งมานะมันเพิ่งมาได้ไม่เท่าไหร่ยังไม่ถึงปีเอาง่ายๆยังไม่ถึงปีหรือถึงปีแล้วก็ไม่รู้ แต่ถ้าเราจะได้ระดับ L อ่ะเราต้องใช้ระดับ S บวกบวกสมมติถ้าเราอยากได้อาวุธใช่ไหมเราก็ต้องใช้อาวุธสองอัน S บวกบวกมารวมกัน แล้วรวมกันนี่คือ แล้วอาวุธแต่ละอันอ่ะมันมีเลเวลเห็นไหมเลเวลหกสิบอ่ะ แล้วคือเราก็ต้องอัพทั้งทั้งสองอันอ่ะคือให้ตันเลเวลหกสิบ แล้วก็เอาไปรวมกันเป็นอุปกรณ์ระดับ L และรวมอ่ะมันไม่ใช่รวมฟรีนะ มันมีโอกาสแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น้อยมากแบบอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือแบบเรามีสิทธิ์ที่จะ แตกอ่ะตีตีบวกแล้วแตกอ่ะตีรวมกันแล้วแตกอ่ะ ผมเสียไปเยอะมากเสียแบบ S บวกบวกไปหกคู่เจ็ดคู่ได้อ่ะจริงๆนะ ที่ผมถามว่าทำไมผมมีเยอะขนาดนั้นเพราะเกมนี้มันแจกเยอะแล้วก็เอาตัวอื่นมาด้วยเนี่ยกว่าจะได้ไอ้เชี่ยเนี่ยขวานเชี่ยเนี่ยแต่ผมโชคดีนะผมได้ปุ๊บเป็น พี วี พี ด้วย เนี่ยกว่าจะรวมได้ แต่พวกผ้าคลุมนี่มันมันจะมีให้นะพอเรา เออมันจะมีให้ เดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับการรวมของให้สมมติเรามีของระดับ A เนี่ยเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูกิมมัวก่อน นี่ผมจะมาบอกอะเออว่าแบบมันรวมกันยังไงนะ สมมติ ผมมีระดับ D ระดับ D มันตันเวลยี่สิบใช่ไหมสมมติถ้าผมอยากได้ดาบก็เอา ก็เอาอาวุธระดับเนี่ยระดับ D สองอันจะระดับระดับเดียวกันนะเวลตันมารวมกันก็จะได้ระดับ C อ่าคิดภาพออกปะ สมมติถ้าเราอยากได้ชุดเกราะเรามีชุดเกราะต้องเอาชุดเกราะสองอันระดับระดับ C สองอัน รวมกัน ก็ได้ระดับ B สมมุติ ถ้าเรามี A บวก A บวกรวมกับ A บวก พอ A บวกรวมกันใช่ไหมมันจะได้ระดับ S ใช่ไหมแต่ถ้ามันคือมีบวกอยู่ข้างหลังอะสมมุติถ้าเรามี A บวกสองอัน เออสมมติเราอยากผมอยากได้อันนี้ A บวก เออนี่ A บวกอันนี้รวมกันสองอัน มันมีสิทธิ์ที่จะได้ S บวก กับ S บวกบวกด้วย เออเป็นยังไงคือยิ่งมีบวกอ่ะคือแบบของบวกบวกรวมกันแล้วมันก็จะยิ่งได้ของดีขึ้น ยิ่งบวกสองอันนะมีบวกสองอันคือแบบมันจะดีมากขึ้น นี่แหละ แล้วพอเออได้อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ของ S บวกบวกรวมกันก็จะได้ L ประมาณนี้ แล้วของเราก็จะดูด้วยนะสมมติมี S บวกบวกคือสูงสุดแล้วไม่ใช่เราต้องดูมาดูที่กิมมัวเนี่ยมาดูที่ผมที่เนี่ยที่ผมเลือกให้ดูอยู่เนี่ย คือแบบของระดับ S บวกบวก S บวกบวกมันก็จะมีระดับไปนี่ S บวกบวกอันนี้ระดับสิบเห็นไหมอ่าลองสังเกตดู เก้าหมื่นสามพัน เออแล้วลองดูอันอันเห็นไหมอันนี้ก็เท่ากัน ลองดูอันนี้ อันแรก เก้าหมื่นสามพัน ใช่ไหมอ่าลองดูอันนี้ เห็นไหม เจ็ดหมื่น คือของ S บวกบวกมันก็ไม่ใช่แบบมันจะไม่ใช่ว่าค่าพลังมันเท่ากันนะมันต้องดูมันต้องดูที่ของด้วยว่าของอันไหนมันระดับสูงกว่าถึงมันอยู่ในระดับเดียวกันแต่มันก็จะมีขั้นของมันเออขั้นของอาวุธพวกนี้นะ จะประมาณนี้ นี่เราก็จะพอเราได้พอเราเคยได้อาวุธอันไหนมาชุดเกราะอาวุธเครื่องรางอันไหนมามันก็จะมีขึ้นบอกเห็นไหมว่าเราเคยได้เท่านี้ ตั้งแต่ระดับ N ถึงระดับ L ระดับ L ผมก็ได้แค่สามอัน เพราะมันหายากแต่มันได้ยาก ได้ยากนี่ไม่ได้ยากไม่ได้ยากร้ายร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์นะได้ยากแค่ไม่เท่าไหร่ นอกนั้นมันแจกเยอะ แล้วและสำหรับคนที่คิดว่าโอ๊ยผมเพิ่งเริ่มเล่นเริ่มเล่นใหม่ไม่ต้องห่วงนะพอเริ่มเล่นใหม่อ่ะมันจะมีระบบช่วยเล่นคือมันจะให้เราทำภารกิจ ทำภารกิจแบบไหนสมมตินี่เห็นไหมนี่ หนทางเนี่ย ไอ้ข้างบนเนี่ยคือเจ็ดล้านเนี่ยคือมันแบบมันจะทำให้เราอะถึงเจ็ด ค่าพลังเราถึงเจ็ดล้านเลยถ้าเราเล่นตามมันไปเรื่อยๆตั้งแต่เลเวลหนึ่ง เห็นไหมอันนี้ผมก็เล่นเล่นมาเรื่อยๆเล่นมาเรื่อยๆทำทำภารกิจเคลียร์มันก็จะแจกของเนี่ยพวกเชี่ยเนี่ยแจกของเยอะชิบหายแล้วของระดับ L อะที่หายากที่สุดเห็นไหมมันเสือกแจก แจกอันสุดท้ายของเลเวลสี่ พอเราเคลียร์ของเลเวลหนึ่งเสร็จปุ๊บ ของตัวนี้มันก็จะมี เลเวลสองพอไปเลเวลปุ๊บ เห็นไหม เคลียร์ด่านที่สิบ สิบถึงสิบ หนึ่งครั้งก็ไปนี่ คือด่านนี้ นี่ คืออันนี้นี่ เคลียร์ตั้งแต่นี่ เห็นไหม มันก็จะไปประมาณนี้ มันก็จะมี อันนี้เป็นแบบระบบช่วยเล่นอะ คือไปเล่นไปหาเล่นมา ไม่ใช่ว่ามันก็จะมันก็ต้องสอนเล่นอะ ถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่นมันก็จะสอนเล่นนะ ประมาณนี้ ผมระบบอื่นผมยังไม่อธิบายให้ฟังนะ เพราะผมก็ไม่ได้เจาะลึกเก่งอะไรขนาดนั้น เออ ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ก็ไม่น่ามีแล้วนะ มีตัวละคร เออ แล้วมีรูนิก เอาง่ายๆผมอธิบายแค่นี้ก่อนดีกว่า ตัวละครผมก็มีหกตัวเลย เดี๋ยวผมจะไล่ดูไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้ตัวนักเวท เมื่อกี้นักดาบไปแล้ว warrior ไปแล้ว มา assassin บ้าง เออเนี่ยผมอยากโชว์ไอ้ตัวนี้มากเลย assassin อะแบบมันโหดมากเลยสำหรับผมอะ ผมแบบไอ้เหี้ยผมแบบฟลุกอะ ฟลุกได้ไงไม่รู้ ผมแบบใช้ของแบบ ผมไปเอาตังค์ ผมมีตังค์เยอะใช่ไหมจากไอ้กิจกรรมอีเวนต์ตกปลามา แล้วผมมารวมของอะ ไอ้เหี้ยรวมติดต่อกันอะ หนึ่งสองสามอันอะ สามอันติดอะ ผมรวมติดต่อกัน รวมแบบติดต่อเลยนะ แบบพอรวมได้หมวกปุ๊บ ก็ไปรวมแล้วเอาเข็มขัดต่อ แม่งได้ค่าพลังผมสิบสี่ล้านนะแป๊บเดียวอะ What the fuck และนี่คือที่ผมที่ผมมีอีกอันนึงคือมันแจก ผมโลภมากไง ผมนึกว่าจะได้อันอื่นที่ผมยังขาดเนี่ย สมมติเนี่ยผมจะนึกว่าจะได้ชงโคชุเกาะ แม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย แม่งได้ดาบแทน มันแจก แม่ง เสียใจว่ะ นี่ เกมนี้ผมพูดเลย คิดว่าเพชรสำคัญไหม ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่สำหรับผม เพชรไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะ เพชรมันแค่ มันแค่ช่วยไม่เท่าไหร่อ่ะ ที่แต่ที่สำคัญที่สุดสำหรับผมนะคือตังค์ ไอ้เหี้ยถ้าไม่มีตังค์แล้วโหแบบตัวเราแบบเพิ่มค่าพลังไม่ได้เลยอะ เราก็ต้องใช้ค่าพลัง เราก็ต้องใช้ของมารวมกัน ของรวมกันปุ๊บ เราก็ต้องใช้ตังค์ในการรวม แม่งใช้ตังค์โคตรเยอะ เกมเนี้ยผมผมว่าผมใช้ไปพัน พันหมื่นแสนล้านล้านล้านได้อะ แล้วรวมมันไม่ใช่รวมแบบรวมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันก็มีแตกแต่ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ต้องแบบพอแตกปุ๊บก็ไม่เล่นแล้ว คือมันแจก มันแจกบ่อย มันแจกบ่อยจัด ไอของ เออ ไอของพวกนี้มัน ไอของพวกนี้มันคืออะไร มันเป็นอุปกรณ์ขัดเกลานะ เอาไว้ขัดเกลาเนี่ย ผมขัดให้ดู นี่ กดไปปุ๊บเห็นไหม ขัดเกลา มันของขัดเกลามันก็จะมีระดับไปนะ เป็นเป็นระดับสีม่วง สี สีเหลือง สีแดง สูงสุดคือสีแดง อันนี้ก็คือเปอร์เซ็นต์นะ สมมติถ้าผมนี่ปุ๊บร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว คือถ้าเรา ถ้าเราขัดเกลาไปปุ๊บล้านนึง คือไม่มีวันแตก คือมันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ปุ๊บ เสียหินแดงไปสามอัน หินอัพ หินขัดเกลาไปสามอัน ปุ๊บ เห็นไหม ขัดเกลา คะแนนค่าพลังเราก็เพิ่ม เห็นไหม มันก็ขึ้นบวกหนึ่ง คือผมมาดูนะว่ามันสูงสุดบวกไหน แต่คือมันสามารถขัดเกลาได้ ขัดเกลาคือเหมือนแบบเพิ่มระดับของอุปกรณ์นั้น อ่า ประมาณนี้ ไอ้พวกนี้ก็เป็นของที่ผมไปตกปลามานะ เราก็สามารถใช้ได้ มันจะมีบอกเนี่ยมาใช้สิ่งนี้เพื่อรับรูนชีวิต ปุ๊บ พอเรากดใช้ อ่ะ เดี๋ยวผมกดใช้ให้ดูหนึ่งอัน อ่ะ ปุ๊บ แล้วก็ได้รูน อ่า ประมาณนี้ รูนเอาไปใส่ตรงตัวละคร นี่รูนตรงนี้ อย่างอื่น อย่างอื่นผมไม่ขออธิบายนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะมีบอกถ้าใครมาเล่นเดี๋ยวคุณก็จะรู้ แต่เกมนี้ผมพูดได้อย่างเดียวคือว่าแม่งแจกหนักจัด แจกโคตรหนัก ว่าทำไมผมถึง ถ้าถามว่าทำไมผมถึงต้องมาอัดเกมนี้ เพราะว่าผมชอบเกมนี้ เพราะว่าผมรู้สึกอยากอัด ผมรู้สึกอยากทำเกมนี้ เพราะผมใช้เวลาเกมนี้ไปเยอะพอสมควรนะ ตอนแรกผมไม่ได้มีรหัสนี้นะ ผมมีรหัสเก่าอีกอันนึง ซึ่ง ซึ่งผมเชื่อมบัญชีเฟซไว้แล้วเฟซผมโดนแฮ็ก เออ ซึ่งเสียดายเป็นอย่างมาก แต่ว่ารหัสนั้นก็ไม่เท่าไหร่ แต่รหัสนี้มันโหดกว่า เพราะตอนนั้นผมยัง ยังกิ๊กก๊อกอยู่ยังไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่พอมาเจาะลึกเกมนี้จริงๆ ไอ้เชี่ยแม่งเพลิน นี่ ตัวแรกที่ผมเล่นคือตัวนี้เลย ตัวที่สองคือ Warrior Warrior คือแบบนักรบ Berserker Warrior Warrior ก็บ้าอะไร Warrior คือตัวนี้ เออ ตัวนี้คือ Berserker นักรบดิบเถื่อนอะไรประมาณนี้ เอาก็เอาเป็นว่าก็พอไว้เท่านี้ก่อนคร่าวๆนะครับผม ถ้าใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมโหลดมาเล่นนะ อันนี้เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ผมนะ ผมแค่แนะนำบอกเล่าต่ออะไรประมาณนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม